ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการปรับโครงสร้างดิน นะครับ ปรับโครงสร้างดินนะครับ พืชส่วนใหญ่มีปัญหา แบบนี้นะครับ ปัญหาที่หนึ่งคือโรคของการขาดการเจริญเติบโตติดดอกออกผลนะครับ ข้อที่สองคือโรค การติดเชื้อหนอนและแมลง นะครับ ให้จำไว้เลยครับว่าเมื่อตราบใดที่พืชเป็นสองอย่างนี้ ให้ไปโฟกัสที่โครงสร้างดิน นะครับ ถ้าโครงสร้างดินดี พืชจะไม่เป็นสองโรคนี้ จำไว้นะฮะนั้นเรามาคุยกันเรื่อง การจัดการโครงสร้างดินกันนะครับนั้นเราก็มาดูว่าโครงสร้างดินมีอะไรบ้างนะครับ โครงสร้างดินดีประกอบด้วย หนึ่ง ต้องธาตุอาหาร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สองต้องมีน้ำหรือความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามต้องมีอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ต้องมีอินทรีย์วัตถุก็คือพวกซากพืชซากสัตว์และก็จุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตในดินเล็กๆนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าโครงสร้างดินดีขนาดนี้นะครับ รับประกันเลยครับ พืชจะไม่เป็นสองโรคนี้แน่นอน นั้นทุกครั้งที่พืชเป็นสองโรคนี้ให้เราไปโฟกัสเลยว่าโครงสร้างดินเสีย เพราะเราปลูกพืชบนดิน นั้นวิธีที่ดีที่สุดคือทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมีวิธีการปรับโครงสร้างดินนะครับ แล้วเรามาดูครับก่อนที่เราจะปรับโครงสร้างดินว่าปัญหาโรคพืชที่เราเจอมีอย่างนี้ไหม หนึ่ง ดินจืด พืชก็ไม่งาม สอง ดินแน่น รากก็ไม่เดิน สาม ดินเป็นกรดนะครับ พืชก็ไม่ละลายธาตุอาหารนะครับ ดินตาย แก๊สพิษ เชื้อโรค แมลงวางไข่ และวัชพืชไม่ดี ปัญหาเหล่านี้เราเจอ ในกรณีที่เราปลูกพืชเกือบทุกชนิด ใช่ไหมครับ ดังนั้นปัญหาเหล่านี้ให้เราโฟกัสได้เลยนะครับว่าเกิดจากโครงสร้างดินเสีย นั้นโครงสร้างดินเสียต้องทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้ เอ่อพอเราเห็นว่าพืชไม่เจริญเติบโตปุ๊บเราก็วิ่งไปหาร้านขายปุ๋ยขายยานะครับร้านขายปุ๋ยยาแต่จริงมันไม่ใช่นะครับเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ถ้าเราจัดการเรื่องโครงสร้างดินได้นะครับอพอระบบน้ำไม่ดี เราก็วางระบบน้ำให้ถูกต้องนะครับแล้ว ถ้าช่องว่างในดินหรือดินแน่นเกินไป เราก็จะกัดจัดการเรื่องระบบดินให้มันฟูให้มันนุ่ม โดยใช้วิธีการใช้ โอเคนะครับ โดยการทำให้ดินฟูนุ่มโดยการใส่ปุ๋ยขี้วัว หรือว่าปุ๋ยคอกนะครับช่วยกันปรับนะครับ ถ้าเราจัดการแบบนี้ได้ เดี๋ยว ธาตุอาหารตามธรรมชาติมันจะมานะครับ วิธีอย่างนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วจุลินทรีย์ที่สำคัญ เราควรใช้จุลินทรีย์ตระกูลที่มันสามารถ ย่อยแป้ง ย่อยโปรตีน ย่อยไขมัน และย่อยเส้นใยพืชได้นั้นจุลินทรีย์พวกนี้เราก็จะโฟกัสว่าควรจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะอธิบายเรื่องวิธีการสอนเรื่องเอ่อการจัดการเรื่องจุลินทรีย์ด้วยนะครับ อ่ะเมื่อพอเราจัดการได้ดีนะครับ ทั้งธาตุอาหาร ก็จะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับดังนั้นต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือเรื่องจุลินทรีย์นั้นโอเคครับ สำหรับเรื่องจุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ